Manomoney พอดแคสต์สวัสดีครับ Manomoney 10 minutes สวัสดีครับไป ล่าสุดเนี่ยผมได้มีโอกาสเนาะได้ไป พูดถึงเรื่องของการทำ self talk ให้กับ คนอื่นๆได้ฟังกันนะครับผมก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกแบบนี้ครับก็คือมันก็เริ่มมาจากตรงนี้แหละ ว่า เดิมเนี่ยผมเองเนี่ย ไม่กล้าที่จะทำ self talk นะครับผมเขินตัวเองนะครับผมแล้วก็ตอนเขียนบทก็เลยยังไม่ค่อยอินมากนะแล้วก็เวลาเขียนออกมาเรื่องความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ยก็เลยยังพิมพ์ได้ไม่ถูกยังไม่อินนะครับผมก็คือเราจะอินแต่ปกติแล้วเวลาเราพูดถึงเงินเงินทองทองเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องของความร่ำรวยเนาะอยากรวย นะอยากมีเงินเท่านี้เท่านี้ ใช่ไหมเอาไปใช้ต่อยังไงเราก็จะอธิบายได้แต่พอเราเริ่มโตขึ้นครับมันก็จะมีคำว่าความมั่งคั่งเข้ามานะพอมันมีความมั่งคั่งเข้ามากับความร่ำรวยเข้ามามันก็เลยตีกันบางทีเราจะรู้สึกว่าสองคำนี้มันเหมือนกันนะครับผม แล้วเวลาเราให้ความรู้สึกกับคำสองคำนี้มันก็เลย มันจะแตกต่างกันเพราะเราไม่รู้ความหมายของมันนะครับผมจริงๆแล้วผมเลยมีโอกาสนะได้ เอะใจแล้วก็เลยมาหาความหมายของสองคำนี้นะก็คือความมั่งคั่งกับความร่ำรวยนะครับผม ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย พอเป็นทั้ง search นะครับผมมันแปลความหมายของมันคือคนละคำกันคือตอนเปิดพจนานุกรมมานี่ก็คือแปลกใจนะต้องขอบคุณ เพจ ของ All Money นะครับผมเมื่อโอ้โหผมรู้อันนี้แล้วผมเลยแบบเปลี่ยน mindset ตัวเองเลยนะนานละประมาณปี2ปีนะครับผมคือเอ๊ะเอ๊ะขึ้นมาสงสัยนะแล้วก็เลยไปหาความหมายก็คือความร่ำรวยเนี่ยเป็นกิริยาครับซึ่งมีความหมายว่า ได้มาก ได้มากแสดงว่ามีกิริยาแล้วมันต้องมีอะไรต่อท้าย ใช่ไหมอย่างเช่นความร่ำรวยก็คือร่ำรวยอะไรหรออะไรแบบเนี้ย ร่ำรวยเงินทองแสดงว่าคือมีเงินมาก ร่ำรวย สัตว์อย่างเช่นร่ำรวยปลาอย่างเงี้ยขายปลาร่ำรวยปลาก็คือมีปลาเยอะร่ำรวย ที่ดิน ก็คือรวยที่ดินก็คือมีที่ดินเยอะ มันความหมายมันจะออกมาแบบนั้นนะครับผมส่วน ความมั่งคั่งเนี่ยแตกต่างกันนะความมั่งคั่งเป็นคำวิเศษครับเป็นการขยายคำอีกทีหนึ่ง นะครับผมก็คือแปลว่ามีมาก แปลว่ามีล้นเหลือแปลว่ามีแบบ มากมายมีพอแล้วพอที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นแล้ว พอเรารู้ว่าอ๋อสองคำนี้มันแตกต่างกันนะเวลาที่เราจะใช้เราก็จะแตกต่างกันละการร่ำรวยมันจะเหมือนกับการแจ็คพอตนะครับผมก็คือเหมือนถูกหวย เหมือนถูกหวย10ล้านอย่างเงี้ย ก็คือเรารวยแล้วนะครับผมก็คือเรามีเงินมาก จริงไม่จริงนะครับผมก็แบบนั้นต่อมาแต่เรายังไม่มั่งคั่งไงเพราะเรามีเงินอย่างเดียวเรายังไม่ได้เอาไปใช้เลยแต่เราเก็บไว้อย่างเดียวแสดงว่าเราก็ร่ำรวยแล้ว แต่เงินมันมีโอกาสที่จะหมดไปได้ นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการที่เอาเงินก้อนนี้มาต่อยอด ให้เราสามารถ เพิ่มมีอะไรบางอย่างนะเพิ่มขึ้นจากสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมากขึ้นไปอีก การต่อยอดขึ้นไปก็เรียกว่าเป็นการแบบทำให้มันเติบโตเนาะแปลว่าการทำให้มันยั่งยืนถูกไหมพอยั่งยืนเรามีเหลือเฟือแล้วอันนี้คือการมั่งคั่งแล้วครับ มันคือสิ่งที่ต่อยอดจากคำว่าร่ำรวยขึ้นไปอีกช็อตหนึ่ง นะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราประเมินตัวเอง ประเมินที่เวลา เราจะประเมินว่าเรามีรายรับรายจ่ายยังไงเรามี งบกระแสเงินสดของเรายังไงโดยส่วนใหญ่เราก็เลยจะดูจากความมั่งคั่งเป็นหลัก เวลาเราเห็น การทำโพลของมหาเศรษฐีต่างประเทศเขาก็เลยนะดูเรื่องของความมั่งคั่งสุทธิ ว่าบุคคลนี้มั่งคั่งเท่าไหร่มี เงินเท่าไหร่ หรือมูลค่าบริษัทมูลค่าบริษัท มีมูลค่าความมั่งคั่งเท่าไหร่ความมั่งคั่งสุทธิเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยเราก็เลยจะรู้จักคำว่ามั่งคั่งเนี่ยจากที่เราชอบไปเห็นในเรื่องของข่าวมากกว่า ไม่ได้เห็นกับในชีวิตประจำวันใช่ไหมแล้วก็เวลาเรามองเห็นภาพที่กว้างกว่าแล้วก็ไกลกว่าแค่เรื่องของทรัพย์สินเงินทองมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพความสัมพันธ์ของกับคนรอบข้างคนรอบตัวคุณค่าของตัวเราคุณค่าของเวลาความสุข ที่เรามีอันนี้ก็คือความมั่งคั่งก็คือเรื่องของพวกนี้แหละก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็คือเป็นคำที่บีบออกมาเหลือคำว่าเหมือนกับคำว่าอิสรภาพ ถ้าเกิดเรามีความสามารถที่เราจะสามารถเลือกได้ อย่างที่เราต้องการคนที่มั่งคั่งก็จึงมีความหมายว่าคนที่มีความสามารถที่จะเลือกได้อย่างอิสระว่าอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนกินอยู่ยังไงอยากทำอะไร หรือไม่ต้องทำอะไรในแต่ละวันจะใช้เวลาอยู่ที่ไหนกับใครก็เลือกได้อย่างที่ต้องการนะโดยไม่ต้องถูกผูกมัดกับภาระทางการงานการเงิน ภาระทางเวลา นะเพราะฉะนั้นมันก็จะใกล้เคียงกับการมีอิสรภาพทางด้านการเงินเพราะฉะนั้น ความร่ำรวยเนี่ยก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของความมั่งคั่งเท่านั้นเองนะแล้วก็ผมก็เชื่อว่าถ้าเลือกได้เนี่ยเราทุกคนก็อยากมั่งคั่งมากกว่า แค่เป็นคนร่ำรวย นะครับผมแต่ว่า ความหมายไม่รู้จะถูกหรือผิดนะมันก็จะออกมาแนวนี้ที่ผมเคย หามานะครับผม แล้วเนี่ยพอเรียนรู้เกี่ยวกับความมั่งคั่งมากขึ้นมันก็เลยรู้แค่ว่า หัวใจหลักของการที่เราจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการเงินนะมีทั้งหมด3เรื่องเลยนะครับผมก็คือ1ก็คือการสร้างกำไร การสร้างกำไรมีอะไรบ้างก็คือมีมาจากกำไรสุทธิก็จะมาจากรายได้ลบกับค่าใช้จ่าย นะครับผม ต่อมาเรื่องของการสร้างกระแสเงินสดนะหรือว่าการสร้าง cash flow เพราะว่าธุรกิจที่ ที่เพราะว่าธุรกิจที่ขาดกระแสเงินสดอย่างหนักหน่วงเนี่ยอาจจะล่มสลายได้เพียงไม่กี่เดือนนะครับผมเพราะว่าเราก็เลยจะต้องมาเรียนรู้จากการสร้างกระแสเงินสด การสร้างกระแสเงินสดก็คือเราก็จะหาว่ากระแสเงินสดคงเหลือของเรา ก็คือกระแสเงินสดเข้าลบกับกระแสเงินสดออกอาจจะพูดถึงตัวเราก็คือเหมือนกับ การที่เรามีเงินเก็บเท่าไหร่ ถ้าเราจะลาออกมาเนี่ยมี6เดือน ก็คือเงินเข้า6เดือนลบกับกระแสเงินสดออกก็คือรายจ่ายสำคัญอะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องเอามาเปรียบเทียบกันนิดนึงนะครับผมกับการสร้างตัวเราเองเราก็ต้องมองตัวเราเป็นเหมือนกับธุรกิจองค์กรนึงแหละ เพื่อที่ว่าถ้าเราจะออกมาใช้ชีวิตเองอย่างเงี้ยมันก็จะได้เปรียบเทียบเห็นแล้วก็รู้อ๋อมันจะมีเงินเข้ากี่ช่องนะเราจะมีเงินออกกี่ช่องนะเราก็จะได้รู้ไว้ก่อนว่าเราจะทำอะไรนะครับผม3ก็คือสามารถอยู่รอดได้นะการอยู่รอดได้เนี่ย ก็คือการที่เรารู้ว่าเรามีความมั่งคั่งสุทธิเท่าไหร่นะครับผมการอยู่รอดก็คืออยู่ไปแบบระยะยาวนะครับผมก็คือสินทรัพย์ลบกับหนี้สิน นะก็คือ การคำนวณหาความมั่งคั่งสุทธิเนี่ยจะช่วยให้เรามองเห็นตัวเองอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นว่าเรามีความมั่งคั่งด้านสถานะทางการเงินมากน้อยแค่ไหนจริงๆแล้ว เรื่องของพวกนี้มันก็เลยเป็นเรื่องที่พอเรียนรู้แล้วมันก็เลยอ๋อโอเค มันก็เลยต้องเรียนรู้คำศัพท์ทางการเงินนิดนึงว่าคำศัพท์ทางการเงินแบบนี้หมายความว่าอะไร แล้วเราก็จะได้มองเห็นตัวเองมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เวลาที่เราพูดถึง สมการหรือสูตรหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะมาให้เราเห็นภาพชัดว่าเราในแต่ละวันเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างเนี่ยมันก็เลยจะออกมาในรูปแบบของรายได้ของเราเนี่ย มันก็คือมันจะเท่ากับ เอาถ้าเกิดใครเรียนรู้จาก ซิกจาหรืออะไรอื่นๆมาเนี่ยมันก็จะรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วรายได้ของเรามันเอาเข้ามาสู่เราใช่ไหมเราสามารถแบ่งให้มันเก็บ แบ่งให้มันเป็นส่วนๆได้อีก 6-7 ส่วนเลยนะ ก็คือรายได้ของเราก็จะเท่ากับ ค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องแยกออกมาเป็นเงินเพื่ออิสรภาพเราก่อน บวกด้วยค่าใช้จ่ายที่จำเป็น บวกด้วย ค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินลงทุนบวกด้วยค่าใช้จ่ายที่ เราจะเอาไว้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เอาไว้ใช้จ่าย ให้หมดใช้จ่ายตามที่ต้องการ มันก็จะได้ออกมาเป็น เหมือนกับเราก็จะรู้แล้วว่ารายได้ส่วนนี้แบ่งไปไหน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 และเมื่อเราเอาไปลงทุนใน สินทรัพย์หรือลงทุนในความรู้หรือเอาไปลงทุนในอื่นๆเนี่ยแล้วถ้ามันให้ผลตอบรับกลับมาหาเราเราก็ จะสามารถสร้างตัวของ cash flow เราก็จะสามารถสร้างตัวของการอยู่รอดให้มันอยู่รอดได้ไปอีกเป็นระยะเวลาเท่าไหร่เราก็จะสามารถบอกได้ว่าเรามีความมั่งคั่งสุทธิไปอีก อยู่เท่านี้สามารถอยู่ไปได้อีก1ปีแล้วเพื่อที่เราจะออกมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเราสามารถวัดได้ว่า คุ้มไหมแล้วก็พร้อมไหมที่จะออกมาทำบางสิ่งบางอย่าง นะครับผมเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เลยจะพูดถึงเรื่องของความ ร่ำรวยกับความมั่งคั่งนะให้เห็นถึงว่า เราจะสามารถวัดค่าของความ มั่งคั่งเราได้ด้วยแล้วก็เราจะได้รู้ด้วยว่าความมั่งคั่งกับความร่ำรวยเนี่ย สองคำนี้เป็นคำที่เป็นคำเชิงบวกทั้งสองคำเลยนะแต่ว่าเราจะได้อินกับมันว่าเวลาเราพิมพ์เราเขียนเองเนี่ยว่าเราอยากมีความมั่งคั่ง มากๆมันจะได้รู้ว่าอ๋อการมั่งคั่งก็คือเรามีอิสรภาพในการเลือกมีสิทธิ์ในการที่จะเลือกสิ่งของที่ดีๆให้กับชีวิตของเรามากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ Manomoney Podcast สวัสดีครับ